สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องตัวเล็ก ชาแนล นะคะทุกคนค่ะมื้อนี้กะมาเปิดคลิปอยู่กลางทุ่งนานะคะ นี่ โอกาสทุ่งนาวสันหลังกอไผ่คักๆนี่นะคะ กลางทุ่งนานะคะ บรรยากาศดีมากว่าผลฝนผลวาซานออกแขวว่องข่อย ฝนห้ากระตกแล้วใหม่ๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาติดตามพี่นุชหนึ่งวันนะคะ ว่าพี่นุชจะทำอะไรนะคะ ตอนนี้กะ นี่แชมเพิ่นมาเอ่อเคลื่อนอย่างก่อน
หือ
เคลื่อนอย่างก่อน
จะแต่งผลิตภัณฑ์
จะแต่งผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อเพิ่นจะยังให้ยังให้ยังนี่ไลฟ์สดบ่
เออ
วันนี้พี่นุชเพิ่นก็มีงานนะคะ คือไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดกับบอสนะคะ เป็นไลฟ์สดของอะไรก็รอติดตามนะคะ ตัวเล็กก็จะพามาชมบรรยากาศก่อนก่อนที่เพิ่นจะไปไลฟ์สดกันนะคะ ว่าบรรยากาศดีแค่ไหนนะคะบรรยากาศดีให้พี่น้องค่ะน้ำบานเฮาเบิง ทุ่งนานะคะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดนะคะ เวลานี้ก็เป็นเวลาที่ประมาณ บ่ายกว่าๆนะคะสี่โมงแรงนะคะเป็นบอจะโมงแล้วตอนนี้
สี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศแบบดีเบิง กกไผ่เพิ่นกับ ลมพัดนะคะ แต่ว่าผู้ลางคนนะคะยางตายออกค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้แต่งตัวบ้างมั้นี่
สิแต่งอยู่ของบ่ทันฮอดเวลา
ก็หอเวลาแหละ เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศเป็นตาดีอีหลี ดีแห้งบรรยากาศแบบบ้านๆเรานะคะ ก็แบบนี้นะคะ
ตั้งบนกล่องไม้
ตั้นบุกกันใหม่ โอเคเดี๋ยวตัวเล็กไปช่วยพี่นุชก่อนนะคะ ไปช่วยพี่นุชเอ่อจัดพ็อปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าบอสเพิ่นกำลังแต่งตัวอยู่ตอนนี้นะคะรอทุกคนนะคะฝากทุกคนนะคะ ติดตามด้วยนะคะ อันนี้คือของที่เราจะได้สดนะคะกับพี่เอกำลังสีหิวลงไป พูดไม่ลองพูด แบบไก่มองที่ตัวเล็กเปิดคลิปนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันนะทุกคนคะตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ
อ่ะแล้ววันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอนะคะพรีเซนเตอร์เอาคือบอกคือจังสีของติดตัวหน่อยนี่เนาะพี่ยัง ก็แจกเขาบอกไม่ได้งานนั่นแม่ เฮ้ย
โอ้เราจะของผูกไงนึง
มันมีเรามีรถอะไรนะ
รถอะไรนะ
โอ้ดีนะงาดำจ้า
โอ้โหจะ
โอ้อันนี้รสนมชมพูหรือเปล่านะไม่ใช่คอลลาเจน
พี่พี่เอเราหมักเราหมักเราหมักนมชมพู
โอ้ย อันนี้อะไรคะ ชาเขียวหรือใบเตยคะ โอ้ยจมูกข้าวญี่ปุ่น
พักพักถ่ายมาสามเรามาถึงจังรถช่วยพักค่ะทุกคนค่ะจะเดี๋ยวมา
มาถึงที่สถานที่จัดแล้วนะคะพี่น้อง
นี่นะคะอันนี้เป็นพ่อพี่เอ็นพูดจัดนะคะ พี่พี่เอว่าขึ้นหอดไฟเกาะ
อุ้ยกระชิดหอดอันผู้มันเตรียมยังซอยเฮ้าทุกเทือนล่ะ ทุกครั้งที่แบบออนไลน์ก็จะมีแบบทีมกล้องทีมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คิด
เอาตัวยังอยู่อยู่
โอ้โอ้ก็คิดถึงตุ้ยนั่นแหละค่ะ
ตุยกำลังลงมา
เออแม่ก็คิดฮอดตุ้ยละตุ้ยตุ้ยท้ายคลิปอยู่เลยคิดฮอดนั่งนั่งนั่งหายไปดู
ขนาดบูดขึ้น บรรยากาศแบบสวยทั้งหลังบนทั้งควรคนได้ทั้งหลัง
ตัวเล็กตัวเล็กมันหาเรื่องกันแล้ว
พี่น้องบ่ต้องแปลกใจบ่เคยถือกันจักเทื่อนะคะ นอนๆจะถือกันเทื่อ น้อยมากนับครั้งได้เลย เพราะพี่เอนี่เป็นคนมักกัด
โอ้ยนิสัยดีกระโดดฉันเงียบเงียบมึงเด้ออืม
อย่ามาเงียบๆเถอะ คนเงียบๆนี่แหละมันหลายลึกไปเห็นบ่
โอ้ยตายแล้ว
นั่นเห็นบ่
พาดพิงอ่ะ
<laughs> ไม่ได้พาดพิงถึงใคร
พาดพิงตุ้นนุ่นแน่เลยอ่ะ
อ๋อตัวนี้อีกแล้ว
<laughs>
จามแล้วล่ะตอนนี้ที่ออฟฟิศตัวนี้ปิ้นงานปิ้นอะไรให้บอสอยู่นะคะวันนี้พี่เอก็จะมาทำยำให้บอสนะคะยำกุ้งสดนะคะเพอบอสเพิ่นจะไลฟ์สดนะคะทุกคนค่ะ
จ้า
นี่น้ำยำสุด สุดๆเลยมีการปิดโลโก้พร้อมนะคะเดี๋ยวเพิ่นจะมาติ
เราเราสิโฆษณาให้ดอก เอาโฆษณาให้แม่ปอก่อน
อืม แล้วก็สิโค
เอามาทายนี่ให้แม่ปอนำ
แล้วก็สิโคอยู่น้ำยำ
บ้านดอกพี่น้องยันยันแล้วเห็นบ่ทันมาขึ้นออเดอร์แล้วเขาประมาณพันออเดอร์นี่ล่ะ
ว้ายแล้วไลฟ์สดก็ไม่อยู่บักโดนนึง
ไหลด่วนแล้วขายดีมันขึ้นนี่
ขายดีอีหลี
ซื้อได้จ้าพี่น้อง
เทิงไม่อยู่แช่เทิงบอสแช่กันเลิศอยู่เด้
ซื้อแล้วซื้ออย่างตัวที่ส้มตำยำนัว
ส้มตำยำนัว
ติดต่อได้ที่เพจแม่ปอนะคะส่งข้อความไปเลยจ้า
เอาล่าสุดเป็นแม่ค้าขายของแล้ว
จ้า
มาหันเป็นอันนี้ขายถืออยู่เด้
ขายดีนะข่อยว่ามันบ่คือข่อยบ่ฮู้จักรสชาติมันจังอันข่อยก็เลยแบบว่า
ขาย สีเขียวก็ว่าอันเป็นอันเป็นอันยังก็
นี่ล่ะพี่น้อง ใบเตย
ใบเตย สีฟ้าก็เป็นยังก็
สีฟ้าอะไรนะเมื่อกี้โอ้สีฟ้ายังไม่รีวิว
สีฟ้าเป็นอะไรนะ
สีฟ้าเป็นน้ำทะเล
ไปโฆษณา
อ๋อ original
ไปโฆษณาอยู่ผู้เดียวอ้อมเพิ่นนั่นน่ะคิดฮอดแม่แอนแน่เนาะ
คอยกินประจำกินประจำนั่นแหละครับพี่น้องแต่ว่าไม่ได้อ่านนั่น ยังก็รสชาติมันน่ะนะ
คิดฮอดแม่แอนแน่เนาะคือสิมวน
จ้า
สามสาวเล่าเรื่องบ่อ้อแม่น
จ้า อืม
เดี๋ยวให้พี่เอไปเฮ็ดยำก่อนนะคะทุกคน
จ้า
ให้มันไปเตรียมของ
ถ่ายคลิปต่อกัน
อ๋อมีเด็กตัวหน่อยมาแล้วนี่ ถามหาพี่เอถามหายิ้มให้เราแน่
พี่น้องตุ้ยนุ้ยแบบป้ายเตรียมของเตรียมกล่อง
ขั้นดัง
อันนี้เห็นบ่นี่
ถ่ายนะ
พี่เอว่าคิดฮอด
นั่งไปหู
อืม
คิดฮอดยางแห้งว่าสัน
เรื่อง ฮะ
พี่เอว่าคิดฮอดยางแห้งเอาอีหลี
แม่นบ่
ฉันหอดตัว
แต่เป็นคนบอกไหม
อันที่เตรียมสถานที่เตรียมมันทีมถ่ายทำมานะ
อ๋อ
เออ
เอาคือยิ้ม
คือยิ้มแปลก
ยิ้มไม่ได้รู้ว่าเห็นบ่
นั่งไปถ่ายคลิปมาโดนกินหอดกัน
ฉันว่าเดี๋ยว
นั่งไปถ่ายรูป
เราเรามีเราลงคมในเห็นบ่นั่นเห็นบ่
กินมา อืม
โอเคค่ะ
ๆเดี๋ยวบ่เป็นหยังเดี๋ยวเขาเบิ่งในคลิปนี้เลย
ก็สวยแท้
แม่ปอแกล้งพี่น้องนี่นี่
มันเป็นโจทย์พี่น้องมันเป็นโจทย์
ก็คิดคอนเทนต์มาว่าซั่นมีหอดตีนกาบางในมีหอด
เออมันเป็นคอนเทนต์ อืม
เออถ้าเถาก็จะเป็นสีแล้วก็เธอผมยาวครับถ้าตรงผมบ๊อบ
ตีนกา
อืม
อืม
แต่ย่านอีหลีเขายังย่านอย่างของประกาศเนี่ยหอดกล่อง
อันนี้ อันนี้ก็เป็นห้อยเนาะก็เลยเฮ็ดเฮ็ดห้อยมันหลายๆก็เลยสิบ่ได้เห็นตรงนี้ แมงแคงกัด
แต่ย่าน
มันแข่งกัน
แมงแคงกัด
แต่ย่านอีหลี
แม่แม่แม่โย่ลงนี่ก็จะสิเป็นยังล่ะนี่นั่น
อ๋อ เป็นไงคะฝีมือแม่ปอสวยงาม
เลิศ
เปลี่ยนเปลี่ยนในทุก
มากเลย
แม่เขา
รูปแบบเนาะ
เขาจะแต่งเป็นลูกนี่
พี่พี่เอกหัวเกับมันมาขึ้น
ลูกค้าสิเขาลาดเจ้าบ่แม่
เอาก็ทำได้ทุกอย่างไง
เปลี่ยน
แม่ปอ
เปลี่ยนจากคนงามๆเป็นคนผู้ให้จะคือเบิ่งเด้อพี่น้อง
เออ
แม่ปอคือพอร้านเสริมสวยอันอันผมใหม่อัน
เออ เอาเอกก็สิหัวคักเสีย
พ่อแม่น
เห็นที่แล้วพี่เอกแบบหัว
อันคือพอมือนั่นซะเด้ออัน
เออ
จะมาแต่งคือมันเด้อ
พี่เอกแบบหัวแบบแห้งเลย
ทั้งแต่งทั้งหัวขวนแม่ปอนนั่น
อืม
เราแกงอยู่แล้ว
บอนแห้งหัวคัก
เราแกงอยู่แล้ว
แม่นายเจ้าคะว่าซั่นเออแม่นายดิ
ไม่อ่อน
ในทีมทาสนะคะจังหน่อยหนึ่งนะคะ
ทีมฐานยังคือมีสอยมีอันกำไลแขนใส่
เอา จะได้ดีไง
โอ้
เออถอดออกเลยเด้อ
เดี๋ยวเขาสิถอดออกอยู่มันถอดยากก็ต้นเดี๋ยวจังเขายัง
บอกคือ
เออมันถอดยางหาบาทสิบบาท
ถอดเนี่ยเดี๋ยวบอสกำลังมานะคะ
กันนะ
บรรยากาศนะคะทุกคนค่ะ
อันนั้น
อหย่างเปิดจังหยัง
ตอนนี้กำลังเตรียมนะคะ
ที่เอื้อย ที่เอื้อยแอดมือนั่นแอดไลน์มือนั่น
ตอนนี้กำลังเตรียมกล้องเตรียม
เออแอดไลน์เขาเบิ่ง
แมน
อะไรนะคะ ทุกคนค่ะ
อืม
เดี๋ยวรอติดตามในไลฟ์สดเลยนะคะ
สแกนบาร์โค้ดก็ได้
ตัวเล็กก็พามาดูบรรยากาศนะคะ
แล้วก็พิมพ์พิมพ์ไปตามนั้นแม่นบ่
เบิง ชอบบรรยากาศแบบนี้
แมน
แม่ปอนะคะ
อืมเอาใส่เบิดเลยเพราะว่า ฉันชอบ ฉันชอบกินอ่าข้าวโพดนะคะ ตัวนี้ก็สิใส่
เพิ่มเพิ่มหอมหนึ่งกระบอกไปทั้ง
อันนี้ผักหอมเปรย์ค่ะ บ้านเขาเอิ้นผักหอมเปรย์
บอด เอาภาษาไทยค่ะ
หื
ผักชีไปเรื่อย
เอาภาษาไทยตี ฮะ
ผักชีไปเรื่อย
ผักชีใบเรื่อย
แม่นบ่แม่
สสมัยตะกี้เขาเอิ้นหยังคะ
มีฝรั่ง
ขอถามดู พี่น้องเขามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เออนุซี่น่ารักบ่ค่ะนุซี่น่ารักบ่พี่น้องค่ะ
น่ารักเบิดโตเลยค่ะมื้อนี้
อืม
รักไปถิ่มหรือเปล่า
น่ารักไหม อืม มีหรือยังเอเล่ มีเข้ามาหรือยังในไลน์
เดี๋ยวจะ
เออ อันนี้ก็จะเป็นขอบคุณน้ำยำจาก
แม่นายเขย่าไม่ถูกวิธีนะเจ้าค่ะ
เอาหมูในสัว
จะบอกค่ะ
เอาหมูหนึ่งเนี่ย
มานี่
ป้าพูดเข้าไปเลยค่ะในหันเลยค่ะ
นี่นี่วิธีเขย่า
เตะเดือยเนาะ
เออ
ได้ค่ะ
คัดลอกไว้แล้วว่าหันนี่
ยังก็สิเป็นวิธีขยาวสั่น
วิธีเขย่า
งึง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 ฟงใจหน่วยตาเนี่ยแหละ
เนาะ
โฟ่งกายเจ้าค่ะ
นี่ไหม
อืม
มันเอามาถือบ่
อันนี้
เอาหนู
ฟงกาย
บรรยากาศนะ
เทพบ่นี่
อันนี้คือ
บอเทเลย
<coughs> ในซุ้มคือเบื้องหลังนะคะทุกคนค่ะ
เท่เลยค่ะพี่พี่
เดี๋ยวรอติดตามนะคะ
อืม
ว่าจะเป็นยังไง
ปาดน้ำลาย
ตอนนี้ตัวเล็กก็ขึ้นมาบนห้องแล้วนะคะ คลิปนี้ก็พาไปเบิ่งความม่วนความเสื่อในการทำงานของบอสนะคะ ก็ติดตามพี่นุชหนึ่งวันนะคะพี่นุชก็แต่งตัวเป็นหยังกับพี่น้องก็เห็นในไลฟ์สดแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ตัวเล็ก ชาแนล ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย